สวัสดีค่ะ นี่ พี่สวัสดีค่ะ มาค่ะลูกค้าขามาวันนี้มาเปิดไลฟ์กันต่อในช่วงรอบบ่ายนะคะ ลูกค้าขาเมื่อเช้านี้ก็คือเปิดไปให้แล้ว3งานแบบจุกๆเลย รอบนี้มาเปิดงานสูทกันบ้าง สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ใครเข้ามาแล้วลูกค้าขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ดันหนึ่งหรือว่า GG เปิดการมองเห็นมาให้แอดมินนิดนึงนะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรคอมเมนต์ไม่เด้งขึ้นหน้าไลน์แอดมินเลยบางทีต้องเอาโทรศัพท์อีกเครื่องเข้าไปดูนะ เดี๋ยวรอแอดมินหลังบ้านกดแชร์ไลฟ์นี้ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าขา บอกเลยว่าวันนี้เอางานมังกี้รอบบ่ายเนี่ยเปิดมังกี้3ลูกจุกๆเลย แต่ว่าในไลฟ์เนี้ยอาจจะเปิดให้ก่อน2ลูกแล้วเดี๋ยวปิดแล้วไปเปิดอีกลูกหนึ่งนะลูกค้าขาวันนี้รอติดตามเลยนะคะ3รายการนะ3รายการเป็นงานสูท2นะแล้วก็เหลือเป็นงานกางเกงยีนสีอีกตัวหนึ่งตัวนั้นยังไม่ชัวร์ว่าจะออกเป็นงานของผู้หญิงไหมเดี๋ยวรอดูรายการพร้อมกันนะคะพี่ระดาพรสวัสดีค่ะเห็นงานสูทปุ๊บเข้ามาเลยไวมากลูกค้าค่ะอ่ะโอเคระหว่างนี้นะใครที่เพิ่งเข้ามานะลูกค้าเดี๋ยวค่อยไปย้อนดูไลฟ์สดนี้ก็ได้นะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเริ่มรีวิวงานตัวนี้เลยแล้วกันเพราะว่ากลัวฝนตกแล้วอ่ะมาตัวแรกโอ้โห ไซส์ดีมากสีฟ้าสวยฉ่ำมาเลยนะคะลูกค้าขาเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งรหัสและชื่อรายการให้ก่อนเลยนะคะตัวนี้เป็นงานมังกี้งานญี่ปุ่นค่ะลูกค้าขา MKJ13 วงเล็บ1 MKJ13 วงเล็บ1นะคะลูกค้าขาตัวนี้เป็นงานสูทแฟชั่นหญิงงานญี่ปุ่น100 กิโลเดี๋ยวรอแอดมินหลังบ้านปักหมุดราคามาให้ โอ้โหเดี๋ยวเรามารอดูงานไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูกค้าขาว่างานจะออกประมาณไหนนะคะสำหรับรายการนี้ป้ายมังกี้ของเราคร่าวๆที่ดูนะคะลูกค้าขางานโอ้โหตัวนี้สวยมากเลยสีเขียวขออนุญาตดูกระดุมนิดนึงค่ะพี่นี่ซูมกระดุมให้ดูลูกค้าขา มันเป็นแบบว่าสูทแบบคละแบบคละทรงไปเลยนะคะตัวนี้มีทั้งแบบว่า งานตัวสั้นงานแบบว่าทรงแบบเบลเซอร์หญิงอย่างนี้นะคะลูกค้าขาก็คือมีออกเอาไปลุ้นกันได้เลย นี่แล้วก็ตัวนี้มาอีกแล้วค่ะสวยมากกระดุมก็คือยังอยู่ครบแล้วก็คือยังดูดีอยู่เลยนะคะลูกค้าขางานสูทตัวนี้ต้องแอบกระซิบบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าราคาดีลูกค้า เป็นงานราคาดีเลยนะคะและเป็นงานญี่ปุ่นด้วยนะน้องอาจจะแบบว่าอัดกระสอบมาทรงน้องอาจจะดูยับเละเทะนิดนึงลูกค้าเพราะว่าน้องอัดแน่นมาก100 กิโลเนาะ แต่บอกเลยตัวเนี้ยถ้าลูกค้าเอาไปซักเอาไปอบนะโอ้โหงานเนี้ยบสวยมากๆเลยนะบางตัวนี่คือแบบมาแบบโทนลูกคุณหนูอ่ะดูสิตัวนี้สวยมากสีครีมทรงสวยมากแล้วไซส์ออกดีแอดมินหลังบ้านปักหมุดราคามาให้แล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทวนรายการและราคาให้ลูกค้าสักรอบหนึ่งนะคะตัวนี้นะงาน MKJ13 วงเล็บ1นะคะลูกค้าขาสูทแฟชั่นหญิง100กิโลราคาสุดพิเศษถูกๆเลยเพียง 4,900 บาทเท่านั้นจ้า มายืนเต้นอะไรตรงนี้ 4,900 บาทอุ้ยทรงสวยอะแบบตัวสั้นอย่างเงี้ยลูกค้ามันเข้ารูปงานแบบทรงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ผู้หญิงที่ชอบใส่สูท oversize เท่ๆก็มีออกนะตัวนี้นะกระสอบรีวิวมีส่วนลดให้ด้วยนะคะลูกค้าขาอีก300 บาทไปเลย 4,900 ไปอีก300 บาทได้งาน100กิโลนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยสวยมากเลยอะ แบบงานตัวยาวงานทรง blazer อย่างเงี้ยนะคะลูกค้าค่ะก็สามารถเอาไปลุ้นกันได้เลยส่วนใหญ่อะมันก็คือแบบว่ามาคะรวมมานะมีทั้งแบบว่างานสีสันสีดำก็มีติดไปด้วยนะแล้วก็แบบพวกงานแบบแต่งกระดุมอย่างเงี้ยลูกค้าขากระดุมมีเนี่ยสวยมากกระดุมมีแบบ4กระดุม6กระดุมอะไรแบบนี้2กระดุม1กระดุมก็คือมีคละรวมไปเลยนะคะในกระสอบนี้ มีคละมีคละใช่ไหมลูกค้ามีคละแฟชั่นไหมคะงานคละแฟชั่นมีค่ะลูกค้าขางานเสื้อผ้าแฟชั่นมีนะสามารถทักแชทขอดูรีวิวได้เลยขอดูตัวนี้อีกรอบหน่อยตัวนี้เป็นงานของใช่ไหม Uniqlo ค่ะ เนี่ยงานแบรนด์ก็มีออกไปนะลูกค้าแอดมินอาจจะไม่ค่อยได้แงะดูป้ายดูงานแบรนด์ให้นะลูกค้าเพราะว่า อยากให้ลูกค้าเห็นทรงของงานมากกว่าเนาะว่างานจะออกประมาณไหนนะคะลูกค้าค่ะ มีราวว่างไหม
มีพี่ มาไปยกประเทศมา
ยกราวให้หน่อยขอไม้แขวนด้วยเดี๋ยวใส่ไม้แขวนให้ลูกค้าดูงานคร่าวๆเลยนะงานแบบว่าโทนสีแบบดีอ่ะลูกค้า ฉันใช้ไปเอาราวไม่ได้ให้ไปพังราว <laughs> ล่าสุดพังราวกันไปแล้วหนึ่งเนี่ยลูกค้าจำนวนตัวนะตัวนี้100กิโลจำนวนตัวแอดมินจะตีให้อยู่ที่ประมาณนะ250ถึง300ตัวบวกลบตัวโดยประมาณพูดลิ้นพันกันอีกแล้ว 4,900 กิโลเดี๋ยวขออนุญาตคำนวณให้ลูกค้าเลยนะว่าตัวนี้ราคาดีจริงลูกค้าขา 4,900 หารไป250ละกันตกต้นทุนตัวละ19 บาท19 บาทเนี่ยสวยมากทรงสวยมากเดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตขึ้นราวให้ลูกค้าดูคร่าวๆนะเอาเข้าไปด้านในเลย มายกเอง
ด้านไหน
นี่ขออนุญาตแอดมินพิมพ์ยกเองเลย เดี๋ยวให้ลูกค้าได้เห็นงานนะว่าเวลาขึ้นไม้ขึ้นราวแล้วงานแบบว่าจะดูสวยฉ่ำมาก อันนี้คือแบบว่าขึ้นกันแบบสดๆ โดยที่แบบไม่ได้รีดเหลือไม้แขวนเนาะ รอไม้แขวนสักครู่ โอ้โห งานค่อนข้างสะอาดนะลูกค้าค่ะ งานผ้าใหม่ด้วย บางตัวแอบเห็นนะ มีป้ายห้อย มีกระดุมติดอยู่เลยนะสำหรับงานตัวนี้ลูกค้าค่ะ ใครอยากได้นะ ตัวนี้บอกเลยแนะนำอีกตัวหนึ่งนะ งานญี่ปุ่น 4,900 บาทเท่านั้นราคาดีมากๆแม่ ราคาดีมากๆแม่ งานแบบว่าใส่ทั้งแบบว่าแฟชั่นได้ ใส่ feel แบบสาวออฟฟิศ งานประชุมสัมภาษณ์งานอุ้ยขายได้หลายกลุ่มเลยนะสำหรับงานตัวเนี้ยแบบว่าใครที่แบบอยากได้งานสุภาพก็มีออก งานแฟชั่นก็มีออก งานใส่เท่ๆเก๋ๆก็คือมีออกให้ลุ้นในกระสอบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตช่วยน้องเอาขึ้นไม้ให้ลูกค้าได้เห็นงานกันคร่าวๆนะบอกเลยว่าไซส์ก็ออกดีด้วย มันจะไม่ได้ติดแบบว่างานไซส์เล็กทั้งหมดนะคะ ลูกค้าขามันก็จะค้าไปเลยนะ S M L XL ก็คือมีออกในกระสอบนี้เลยนะ ทรงค่อนข้างสวย บอกเลย บางตัวนี่ก็คือแบบว่า เป็นงานแต่งแบบเข้ารูปมา เข้ารูปเข้าเอวสวยๆมาเลยนะ เห็นทรวดทรงดีมาก โอ้โห บอกเลยว่าราคาดีตัวนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาแบบงานสูทเนาะ งานสูทเอาไปขายทำกำไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเพราะว่าราคาต้นทุนคือดี ราคาถูก โอ้โห กระดุมสวยๆทั้งนั้นเลย นี่สีดำทรงแบบตัวใหญ่ๆ ใส่เท่ๆอย่างเงี้ยลูกค้า เรียกได้ว่าแบบ ลงมาใส่ไม้แขวนเองด้วย แอดมิน นี่เห็นไหมสีเทา อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องเฟิร์สขึ้นราวให้ก่อน บางส่วน โชว์ให้ดูเลย จำนวนตัวนะลูกค้า 250 ถึง 300 เอ๊ะต้องบอกว่า 200 ถึง 250 แล้วกันตีให้ต่ำๆลูกค้าขาโดยประมาณนะ โดยประมาณนะลูกค้า บอกเลยว่าเป็นงานที่ราคาดี ราคาดีจริง นี่ อุ้ยดูทรงตัวนี้ เป็นงานแบบ เข้ารูป งานเข้ารูป งานตัวสั้นตัวยาว งาน blazer คือมีออกให้ลุ้นเลยลูกค้าค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าขาย เพราะว่าเหมือนที่บอกนะ ราคาดีแล้วก็งานสูทอะลูกค้าค่อนข้างนิยมเล่นกันเยอะ เห็นบางคนนะก็เอาไปแบบว่าขายแบบ ตามแบบแอปพวก IG ขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย กระทั่งไลฟ์สดใน TikTok ลูกค้าขาก็คือแบบเห็นออเดอร์ปังกันมากนะ ออกดีมากๆเลยตัวนี้นะ จริงๆงานสูทของเราอ่ะค่อนข้างมีหลายป้ายลูกค้าแต่ตัวนี้ก็เป็นอีกป้ายหนึ่งที่แบบว่าราคาดีมากๆเลยนะนี่กระดุมก็มี แต่งกระดุมไป โอ้โหสวยมาก ฝนจะมาเหรอ สงสัยจะได้แค่งานนี้ อย่าเพิ่งตกเด้อฝนที่ไหนมีฝนตกบ้างไหมลูกค้าอากาศครึ้มมาแล้วอ่ะในกล้องแสงดูมืดไปเลย ในกล้องแสงดูมืดไปเลยฝนจะตกลูกค้าค่ะที่ไหนมีแบบฝนตกกันบ้างไหมลูกค้าช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะ เริ่มเข้าช่วงหน้าฝนแล้วใครที่แบบว่า ลงตลาดไม่ได้นะแนะนำเลยลูกค้าช่วงนี้ไปขายออนไลน์นะกำลังปังเลยนะหรือว่าใครที่แบบมีที่ที่แบบว่าอยู่ในร่มหลบฝนได้นี่ก็คือโชคดีไปเลยนะลูกค้าค่ะแม่ค้าคนไหนที่ลงตลาดนะเป็นกำลังใจให้เลยช่วงนี้หน้าฝนแล้วเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะ นี่โอ้โห สวยอ่ะ อันนี้แบรนด์ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมเห็นแท็กดำไม่ได้เลยอุ้ยสีเขียวตัวนี้ก็น่ารัก น่ารักมากเลยเนี่ยอุ้ยอันนี้น่ารักมาก ใช่งานแบรนด์มันไม่ใช่ใช่ไหมแต่สวยมากเลยอ่ะ ทรงแบบ มันออกทั้งแบบว่าแนวแบบวินเทจอะสาววินเทจสาวแบบสไตล์แบบน่ารักน่ารักก็มีออกนะคะลูกค้าค่ะสาวเท่มีออกเลยคืองานแบบว่างานเขา detail เขาเก๋ลูกค้าสมกับชื่อรายการเลยที่ว่าเป็นงานแฟชั่นนะเขาก็คะมาเลยนะ งานสีดำงานสีพื้นงานลายงานพวกแบบว่าแต่งกระดงกระดุมอย่างเงี้ยนะคะลูกค้าขาก็คือมีออกอุ้ยสวยอีกแล้วตัวนี้ สวยมาก อยากดูสายเดี่ยว TBL 36
ดีมาก
เดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะลูกค้า
ใส่ไม้นะ
สายเดี่ยว โอ้ตัวนี้สินค้าหมดแล้วลูกค้าขาแต่ว่าล็อตใหม่มาเดี๋ยวต้องดูก่อนล็อตใหม่มีเข้ามาไหมจำไม่ได้ว่ามีเข้ามาหรือเปล่าเมื่อเช้าก็มีเปิดจองกันไปบ้างแล้วนะคะลูกค้ารีวิวเคยรีวิวไปแล้วลูกค้าสามารถทักแชทไปขอดูรีวิวตัวเก่าก็ได้นะสำหรับงานสายเดี่ยวป้าย TB อะค่ะเมื่อเช้านี้มีเปิดจองล็อตใหม่ไปแล้วน้องไม่ชัวร์ว่ามีของเข้าไหมนะอุ้ยสวยอะ ตรงคอเขาแบบมีตรงมีแต่งอะไรมาแบบน่ารักน่ารัก detail แบบว่าเนี่ยอุ้ยสีส้มส้มไหมออกส้มไหม สวยมาก เนี่ยลูกค้างานทรงสวยมากเลยนะราคานี้ถือว่าดีมากๆเลย 4,900 บาทได้งานแบบเก๋ๆแบบนี้โอ้โหอันนี้สวยมากสีดำ สวยมาก บอกเลยสวยมากใช้คำว่าต้นทุนถูกมากด้วยต้นทุนอะคำนวณแล้วตกตัวละ19 บาทลูกค้าถ้าไม่ติดอะไรนะ ซักซ่อมรีดหรือตีตำหนิหรือค่าส่งปัดไปเลยสักตัวละ25-30ลูกค้าไปขายตัวละ100 150 250คือได้เลยแล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปขายทำราคากันนะคะบางคนก็เอาไปขายแบบคัดเกรดก่อนหัวอันไหนดูเป็นงานหัวงานแบบสภาพดีงานแบรนด์ทรงสวยนะลูกค้าก็ขายอัพราคาได้เลยต้องบอกเลยว่าเห็นตามแบบพวก ในแอปออนไลน์อะไรพวกนี้คือเขาขายราคากันแบบว่า25 up นะลูกค้าค่ะราคา25 up เนี่ย Uniqlo มาค่ะและต้นทุนเรามาแค่แบบ 20-30 อะลูกค้าเอาไปขาย200อย่างเงี้ยบอกเลยว่ากำไรคือแบบเพียบลูกค้าสามารถเอากำไรแบบมาคำนวณอะจำนวนตัวโดยประมาณในกระสอบได้เลยว่าลูกค้าจะได้กำไรไปแล้วเท่าไหร่สามารถแบบกำเงินนั้นกลับมาสั่งซื้อได้อีกแล้วกลับไปทำกำไรกันได้อีกเยอะเลยนะบอกเลย นี่โอ้โห นี่งานแบบว่าป้ายยังอยู่บางตัวนะลูกค้ายังเป็นงานแบบว่าป้ายห้อยดูใหม่อยู่เลยนะแล้วก็มีแบบงานกระดุมติดให้อย่างเงี้ยยังมีพร้อมมาเลยนะคะลูกค้าค่ะใครที่เข้ามาใหม่นะสามารถดูตรงแอดมินปักหมุดด้านล่างได้เลยนะคะราคากับชื่อรายการแจ้งไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะโอ้โหเดี๋ยวโกยหน้าๆออกลงมาเลยก็ได้ โกยบนๆลงมาเลยมันก็จะมีติดแบบงานสีดำอะไรอย่างนี้ไปด้วยนะลูกค้าขา มันคละกันไปนะมันจะไม่ได้แบบว่าเป็นงานแบบสีสันทางกระสอบโอ้โหส้มไหน ใช้คำว่าส้มไหนแป่นขนาดนั้นน่ะ
ส้มละ
ตำหนินะคะลูกค้าขาเหมือนเดิมเลยขออนุญาตแจ้งย้ำไว้เลยนะว่าตำหนิจะอยู่ที่ประมาณ 1-15% ต่อกระสอบนะคะลูกค้าขาอย่างงานสูทอะมันก็อาจจะมีแบบกระดุมแตกอะไรหลุดหรือว่าเปื้อนเลอะขาดเสียอะไรอย่างเงี้ยติดไปบ้างนะโดยรวมคร่าวๆแล้วก็ตีให้อยู่ที่ 15% ต่อกระสอบเลยนะคะลูกค้าขาใครที่แบบว่าบางคนไม่ติดอะไรคัดทิ้งเลยก็ได้หรือใครที่แบบว่าชอบ DIY ก็สามารถ เอาตำหนิตรงนั้นไปแก้ไขกันได้นะลูกค้าเนี่ย Uniqlo มาอีกแล้ว งานคละไปเลยจริงๆคละแบบคละทรงไปเลยนะคะลูกค้าขาเหมือนที่บอกเลย1กระดุม2กระดุม3กระดุม4 5 6ก็คือแบบมาหมดเลยนะและบางตัวนะแต่งกระดุมแบบอะไรแบบสีสวยๆมาเลยอ่ะลูกค้าขาบางลูกค้าบางคนอ่ะเอาไปอาจจะเอาไปเปลี่ยนกระดุมเนาะไปแต่งเป็น detail ใหม่ให้งานดูแบบน่ารักน่ารักนี่น้องเฟิร์สทยอยขึ้นราวให้แล้วด้านหลัง บอกเลย น่ารักมากหรือลูกค้าบางคนก็ชอบเอาไปคัดแบบเป็นโทนมินิมอลขายก็มีนะคะลูกค้า สีแดงมาเลยตัวนี้ สีแดงมาเชียว ตัวนี้เป็นงาน 100 กิโลนะคะ ลูกค้าขาถ้าใครสนใจนะ อยากได้กระสอบรีวิว CF กระสอบรีวิวมาได้เลย รีวิวมีส่วนลดให้ 300 บาท หรือใครที่ดูรีวิวแล้ว อยากลุ้นเองมากกว่าเนาะอาจจะมองว่าตัวเองเลือกซื้อปังกว่า ลูกค้าก็สามารถไปสั่งซื้อลูกใหม่ได้นะหลังบ้าน ค่าส่งนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณกรุงเทพปริมณฑล 450 บาท ภาคเหนืออีสาน 550 บาท ภาคใต้ 650 บาท แล้วก็พื้นที่พิเศษ 750 บาทนะคะ ลูกค้าขาสำหรับคนที่อยู่8ภาคเหนือตอนบนแล้วก็มีขนส่งนิ่มซีเส่งให้ด้วยลูกค้าขาจะเป็นรอบส่งวันอังคารกับวันศุกร์นะ นี่โอ้โหสีแดงตัวนี้สวยมาก งานแบบทรงสวยอะลูกค้าขาตัวนี้ถ้าพูดตรงๆว่าโหเอาไปคัดนี่คือทำกำไรได้เพียบเลยนะ มีลูกค้าคือชอบเล่นงานสูทกันหลายท่านมาก งานสูทเราก็จะมีแบบเยอะมากๆเลยหลายป้ายมากนะลูกค้าขาแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะบางคนอยากได้แบบว่ารุ้นแบรนด์หน่อยอะไรหน่อยก็จะมาเล่นงานญี่ปุ่นอย่างนี้นะคะ ลูกค้าขาถ้าใครชอบแบบว่า แนวแบบสไตล์เกาหลีก็มีงานจีนก็มีนะคะ ลูกค้าขาหลากหลายเลย ใครอยากดูรีวิวตัวไหนเพิ่มเติมก็ไปขอได้นะ แต่ว่าตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเพราะว่าราคาดีบอกเลย ราคาดีต้นทุนถูกน่าเล่นน่าแบบน่าขายมาก และงานแบบว่า ค่อนข้างผ้าใหม่นะคะ ลูกค้าขา งานจะไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะ งานจะไม่ค่อยช้ำเลย นี่โอ้โห สีครีม สวยอะ่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตแบบ รวบโทนมินิมอลให้ลูกค้าดู ลูกค้าสามารถเอาไปคัดแยกได้เลยนะ เป็นงานโทนมินิมอลได้ บางคนก็คือมีลูกค้าบางคนอะมาคัดแบบหน้าร้านได้นะ ไม่ได้หมายถึงว่าโกดังมีเปิดรับคัดนะ หมายถึงว่าลูกค้าเขาซื้อยกกระสอบ แล้วเขาไม่มีพื้นที่คัดที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าพื้นที่บ้านอาจจะเต็มหรือลูกค้าบางท่านอาจจะอยู่คอนโดอย่างเงี้ยเขาก็จะขอยืมพื้นที่โกดังในการคัดกระสอบนั้นนะคะ ลูกค้าขาบางเห็นลูกค้านะบางคนก็เอาแต่โทนมินิมอลเลยอย่างเงี้ยก็มีอ่ะเดี๋ยวลองโชว์โทนมินิมอลหน่อย เดี๋ยวเร่งหน่อยฝนมาแล้ว เดี๋ยวเร่งหน่อย โอ้โห เนี่ยลูกค้าโทนมินิมอลอย่างเงี้ยน่ารักมากเลย ฝากไว้ด้วยนะลูกค้าเดี๋ยวอีก2กระสอบน่าจะยังไม่ได้เปิดลูกค้าฝนลงหนักมาก ฝนมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะสำหรับงานตัวนี้ MKJ 13 1 นะคะ วงเล็บ 1 สูทแฟชั่นหญิง 100 กิโล ราคาเพียง 4,900 บาทเท่านั้น รีวิวยังว่างมีส่วนลด 300 บาท ใครอยากได้ตามไป CF หลังบ้านเลยจ้ะ เดี๋ยววันนี้ แอดมินพิงแล้วก็น้องเค้กไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ